เอาไงมาฝากมาเอ้า ฮะ เราเก็บกดได้ไงใครมีคนมาเลยแบบว่าแบบ ตอนนิ่มนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเบ็ดใส่เอา เอาเบ็ดใส่เอา
โอ้ยใหญ่ขักเลยตัวนี้ ตัวนี้นะ
อืมกูสิใหญ่แท้เฮ้ย
ว่ามัน ฮะ
กูสิใหญ่แท้
ปล่อยตัวเหรอ ยับไปตัวนั้นใส่ไป
ไป
อันนี้ค่ะไปเอาตัวนั้น
ไปยับเอ้าคือ
เกลือนะมาสิเขาหวาน
ตัวนี้ตัวใหญ่โพด
มันก็มึง
กินบ่หมดดอก
อ๋อเต็มที่เลย
เป็ดแม่มันยังมัน
เป็นใหญ่ไล่เป็นตัวหยา
บ่อึดเป็ดค่ะบัดฟาร์ม
ไปเอาหน่อยแม่ไปจับไอ้ไว้
เลี้ยงไว้ค่ะ
จอยนั่งไง
จากกูบ่จักไปจับเป็ดอ้วน
ผมจับผมดู
โอ้มัน
ใช่
ผมไม่ทำไข่
เป็นยังไง
ไข่ก็เช่าไข่
ไปบริวารแล้วเขา เข้าอีนะอ่อนมาหากู กูทำชื่อเสียงมันว่าจะเป็นนะห้องไทยหนาบอ่ะ
สาธุ
หมายกูก็ตอบเออด้วยแหล้วเนาะเขาดัดจังหวะเลยเด้ มาเห็นมันสิกลัวกูแล้วมาเห็น กล้วยแบบสายหูโคตรลงมันก็เป็นตีแล้วก็
เอาแต่งตัวไปไม่ใช่ปกติเลยนะ
หน่อยตีในขณะ ยังเลยบอกเขาว่า
เอ้า
อันไปเลี้ยงควาย
กิน
เขาเข้าใจ ตะปู คนเรามันอยู่ที่ใจ เป็ดตายป่ะนี่เป็ดตายป่ะนี่
คันเป็ดเป็นมันจะอยู่ในหมอ
กาบกาบกาบ ที่เห็นเลือดแป้งก็ ที่ต้มเอาบ่หวาหรือปีกน้ำวะ
เฮ็ดเลือดแปลงแล้วก็
ปีกเอาเนาะ
ปิ้ง
อืม ต้มแสบคือกัน หลังสั้นเล็กน้อยเนาะโมโหมาหา
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ข้อยเฮ็ดเพิ่นว่า ข้อยก็บ่เฮ็ดข้อยก็
แล้วแบบใครสิกะใส่เนาะ
เหยียบแหละ
มีคนบัวว่ะ
โอ้ย
เจ้ามันก็ตัดปันเป่าบุญกิจนะครับ
ขนมผู้เดียวก็มืด
มันเป็นไรกินไข่เน่าเขาดิ
เก็บกินคนเดียว
มัน เสพจะได้คนบัวมันนี่ คนบัว
แต่เก่าแง้มหลังใส่เป็ดเนาะ
มึงถามมึงเส้นกูเคยหลังเสร็จเป็ดจักเถื่อ
จัก
กูคั่วแต่ละเทื่อกูมีแต่โยนถิ้ม
โอ้
เอาอีหลี
จะได้ของได้วะ
ตกได้ลูก
บ่ให้ขี่มันถือก็เท่านั้นก็พอ
บ่ล้างแล้วสกปรก
บ่บ่สกปรกได้ มันเลือดมันนัวเด้เพราะว่า มันเป็นสดๆเลย
ทิ่มใส่นี่ได้บ่
หึ
อืม กิน
มันคือมีแต่ขี้ดินว่ะ
ใส่มันเพื่อน
เป็ดมันขี้ขี้ดินเด้
หึ
ที่จริงก็พาลิน เนี่ยมันคือแล้วก็ เคยมีเขา
อืมตอนนี้เขาบ่อยาก
ซอยจุได้ไปชิมกล้วยเนาะ จักบาท
เฮ้ยซอยจุเป็นอันนั้นได้
ก็บ่เห็นได้ออกข่าวออกข่าวว่ากินซอยจุแล้วเป็นนั่นเป็นนี่ กูเห็นแต่
มันบ่ได้ออกข่าวแต่มันมีผลวิจัยออกมา
กูเห็นแต่กินถ่อม <laughs> นอนกองมออยู่ เขาจับ
เขาก็ยังกินอยู่
เขาจับปากคนปากเสียวเขาก็จับว่ะ มือ
นะไปกบ
แม่นบ่เฮ้ย
โอ้ย
ในอันกบคนทางในกินได้
เดี๋ยวกับชายใหญ่
อย่างไปก็เห็น
มั่นใจบ่วะ
ขั้นตอนในการ เฮ็ดเลือดแปลงก็เราต้องซอยเป็นตอนก่อนเนาะ
ตอนน้อยๆเด้เพื่อเขาไปครัว ไปครัวเป็นน้อยๆ
เนี่ย
หึ
เนี่ย
อิหยัง
ส่วนอันนี้ก็อาจสิต้มต้มใส่กัญชา
บอกไปตั้งนาน ชาวบ้าน พี่น้อยถือว่าทรมาน รักให้ใจ โอ้ นั่นมันตัวดิ้นกันเนาะ มันน้อยมืออะไรยังลายโอ้ตอนแรกเลย
โอ้ย
มันเสียบนะกูกินนะเพิ่งชมนะ
เอา คนกันเดือน ประเด็นเป็นอะไรเนี่ย ดูหน้าคนทำแบบเสื้อให้ของหน้าอีเมลมันจะ
มาแล้วมาแล้วปัดเชิงจะเดือนเก่าเนาะปัดคนปัดเชิงจะเดือน
ยาวว่ะ
มึงเบิดคำสิเว้ามึงเบิดคำเว้าเลยกู
วอลลี่นะ มันเป็ดเนี่ยเป็ดกันนะเชิงผู้เดือนเป็ดไก่มันเกิดมาว่ะ
มึงเบิดคำสิเว้าเลยกู มีความคิดเห็นไว้แน่
หึ
มีความคิดเห็นไว้แน่
เฮางดออกเสียง
ล่องไปล่องซื้อเอาเป็ดไปล่องน้ำในหมอเห็นนะ
งดออกเสียง
กินคือไว้ได้กินหรือปีนะ
โอ้ยบ่ให้อืมบ่ให้
ยืนยัน
มาได้
กินหมดเอา
เอาบ่อยากผ่านมันได้
ก็บอกว่ามันมีคนจะใครอ่ะ
เลย กินน้ำนี่เอา น้ำก็มีแต่กับคนมาอ้วน
อี
กึย
ซื้อก็ซื้อกี่บ่
ไม่ตั้งชื่อเลยปะ
โอ้ย
เอาเลย อ่าเด็ดตัวนี้เฮ้ย
เด็ดมาเห็นนี่เอาใส่เอาใส่เมื่อใส่แล้วมันจะเสีย
น้ำมันห่อนเดือดขักเอาลงตำลังกระไดชุกไว้อีก ข้าวแล้ว อัน
เมียน
ตายไหลลงแก้ม ยังเพื่อน ปลอดภัยเฮ้ย เกือบกระตุกอะไรบ้างบ้าง
ใช้มีดนะ
เด้มีดฮะ
อันนี้เนี่ย
เออ
มันพวกเขาเยอะหนึ่ง
โอ้ยมีดมาเขาได้ผมไปเฮียนอะไร
อืมประสบการณ์ประสบการณ์กูไปเห็นจริงอยู่
แมนอยู่ มึงเห็ดจริงแต่เขามีประสบการณ์
เหมือนมันดิ
นี่ก็เป็นเลือด
เออโอเคครับเนาะ
เออกูเห็นแล้วแต่ว่า
โทรศัพท์รุ่นลงหมอเด้ เนี่ยเราไปจีกิน
ถามเราไปว่าว่าคนการใส่กระใส่เราว่า
แต่แค่เป็นนะ
มันบ่เป็นของมึนเมา
ยังนะฮะ
เอาเพียงผลลัพธ์เลยผู้ทางล่างค่ะ
ไอมีบอไอมีบอ อ้าว
เออเอา
เห็ดอันนั้นคือได้รับดีครับ
มันอยากนอนเลย
เอาเอามาแต่แท้นะนะ
มันไปนอนอยู่ในไป
นั่งได้ไปห้ามไม่ในมอนฮะเปิดพัดลมเลย
มันอยากนอน โอ้ ไปนอนอยู่เป้ผู้
มีบอไอมีบอ
โอ้ยยังบ่แล้วอยู่
โอ้
กูลายตื่นไอ้การหายกู หลักสูไปหน้าสู
เออ เห็นยัง
ชุกแต่ว่าน่าจะเฮิง
ของดี
เป็นกันซ่าบ่ เอามาจากอัน
เออ
สองเบาไก่บ้านหน้าบ่
อืมแม่นแน่น ผู้ใดอยากได้ไปพัวพันติดต่อเด้อ
<laughs> พอพอขายกันซ่าบ่
เข้มแล้วทำบุกอ่ะ
น่ามันเกี่ยวหยังกับกาม
บุกอ่างเลือดต้องเข้มแล้วอ่ะ โอ้ย ต้องคืออะไรกูเห็นพี่ผา ครับ
จะบอกให้นะกว่าว่าไหน เห็นบ่คู่
แต่ละคน
นี่ใช้
ทางหลัง
โอเค
ถ้วย
อืม
ใหญ่นี่
นี่คือไส้ไก่
ป้าใส่ไก่มึงหัวจิงไข่ล้วนๆยังไม่ใส่ไก่
มันยังบ่ได้อันนั้น
บอกค่ะ
มันบ่กลางแต่ว่า
มันเข้มว่ะ โอ้ขี้ละบ่เคยเห็นเป็นอะไรเถื่อ
อันนี้เป็นกัญชา
แม่นบ่
แม่น
เป็นซ่าเนาะ
เอาอย่าง
แม่นซาของแท้เลยตัวนี้บ่แม่นส่งซาของแท้
แต่เฮิงเลยต้มมันนั้นจนสุกเจ้ายังอันนั้นมันบ่กล้าเพื่อมันสิกล้า
บ่มันบ่ได้ มันสิกะบ่ยากดอก มันใจมันเข้ม เพราะว่า
ใช่เมียมึงดิกินวะเว้นไหม
อ้าวบ่ได้ลงเลย
สมใจอยากเลย แต่บักเจนใส่ช่างในเหลาวะ
เป็นยังอีแหละ
มันคือลอยหมดเลยวะไป มึงเหลาไป พี่พี่อร่อยฮะ ยังไงเนี่ย
งามโพด งามโพดก็บ่ให้อีกได้เอาว่าตัวเว้ยมันจะงาม เอาแม่นแม่นแม่น บักแซนมันฮักได้บ่กู อืม เออ พูดก่อน เส้น เส้น และ ไป เล็บสิ่ง กล่อง <laughs> ปลาแต่มาคงไปเอามาคงไห้เนาะ แต่ ข่อยบ่เอาดอกของข่อยได้อยู่ ก็ถือไปแหละ ปลาดุกปลาปลาดอกปลาแดกหมักพริกข้าวคั่วหยังก็ถือไปแหละ เนาะ เฮ็ดคือใหญ่บ้าน